สวัสดีค่ะ คุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูพี่ใบเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการนับทีละสองเคยเรียนหรือยังคะเคยเรียนมา
ซึ่ง ตอนนั้นยิ้ม ตลอด
จริงหรือเปล่า
ถ้าเจอ
อันนี้คือไม้พิเศษ ใครจะโดนตีนะวันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ
แต่
เราจะมาทำกิจกรรมกันก่อนแล้วทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้น
แล้ว
เก็บของเล่นไว้ก่อนใครไม่เก็บคุณครูจะยืนนะคะ เก็บไว้ก่อน
สิ่งเขาไม่อยู่แล้ว
วันนี้นะคะคุณครูจะพามาร้องเพลงแก้วกะลาขันโอ่งเคยร้องไหมคะ
ไม่
เอาคุณครูพี่สาธิตเชิญเลยค่ะเอาดูคุณครูพี่สาธิตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดู ตั้งใจดูนะคะ ใครไม่ดูทำไม่เป็นนะ
เขาก็อยากเขาตื่นแต่งตัว
แก้ว
ไปไหนแล้ว
กะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่ง
ทำตามพี่ไหม ไหน
โอ่
ทำกับพี่ไหมพี่ทำอะไรดูสิ
งขัน กะลา แก้ว
เอามาเรียนทำ
ทำเป็นไหมคะเดี๋ยวให้คุณครูพี่สาธิตทำให้ดูหนึ่งรอบนะคะ
เออเขียน มาเรียนทำตามพี่นะเอาพี่ชูให้ปากกา
พร้อมหรือยังคะ
มาทำสิ
พร้อมแล้วค่ะ อ่ะ แก้วกะลา ขันโอ่ง
ดู
เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว
มาทำตามพี่นะ
อ่ะเด็กๆทำสิคะเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แย่
แก้
แล้วพี่ทำไง
วกะลา ขัน โอ่ง
โอ้
เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว โอเคอ่ะทุกคนนั่งลงได้ค่ะ การนับทีละสองเป็นยังไงครับ
หนูกินนมกล่องไหม
ฮะ
กินนี่เหรอ
รู้ไหม
เปรี้ยวมากกินนมอยู่เหรอ
สอง แล้วก็
เปรี้ยวนะ มันเปรี้ยวไหม
แปด รู้ไหมคะ ถ้าเรานับสิ่งของทีละสองจะเป็นยังไงถ้าคุณครูยืมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแกะให้
คุณครูยืมมาหน่อยครับ อันนี้ อันนี้ กี่ใบ
หนึ่ง
สมมติว่าคุณครูบอกว่า อันนี้นะคะ
สอง
ถ้าเรานับทีละสองแบบนี้
ป้าแกะให้
อย่าเล่นไม้คุณครู อันนี้
จะกินไหม
โน อันนี้อะไรครับ
โน้จะต่อไหม
อันนี้นะคะ
สอง
สอง
อย่า
เป็นเท่าไหร่
สี่
โอเค ถ้าคุณครูเพิ่มมาอีกสองละครับเอาคุณครูยืมหน่อย
หก
เปรี้ยว
หก
โอเค ถ้าคุณครูเพิ่มมาอีกสองละครับ
แปด
โอเค
เปรี้ยว
อ่ามีใคร มีใครเคยนับ
อร่อย
เลขทีละสองบ้างคะ อ่ะ เคยนับอะไรคะ เคยนับเป็นเก้าอี้
ดูพี่ๆ
อะไรอีก เป็นสิ่งของอ่ะ เก้าอี้ เป็นอะไรคะ
ที่น้องกิน
ที่นอน นี่เท่าไหร่
ที่
โอเค
น้อง
ต่อไปนะคะ อ่าเรามาดูความหมายกันเลยนะคะ
มาไม้กระทาของพี่พี่สอน
เด็กๆรู้ไหมคะว่าการนับทีละสองเนี่ยคือ
ถือของพี่ของพี่
อ่าตบมือสองครั้ง มาเก็บของเล่นไปก่อนครับ
ของพี่แยก
เก็บไปใต้โต๊ะก่อน
พี่สอนอยู่
งั้นคุณครูจะยึดมา
พี่สอนอยู่พี่ใช้ไม้กระทาสอน
อ่าตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดไม่ได้ การนับทีละสองนะคะ คือการเพิ่มจำนวนครั้งละสอง
ไปไหน
หรือว่าเป็นการนับตัวเลขคู่ก็คือสอง สี่ หก แปดที่เด็กๆเข้าใจนั่นเองค่ะ ก็เหมือนที่ตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ อันนี้เลขอะไรคะ อันนี้นะคะ เก่งมากค่ะ
น้องจำน้องพลอยได้ไหม น้องจำน้องพลอยได้ไหม
อ่าเราจะมาเล่นกิจกรรมอะไรคะอ่านออกไหม ร้านค้าน้ำข้าม เอามองเห็นไหมคะ
กินน้ำเปล่าแล้ว น้ำกินเปล่า ดูครูเขาสอน
มองเห็นกันไหมคะ
เล่นไม่ต้องรอแล้วไปเดินเล่นไหม
อันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทุกคนหยิบการ์ดมาคนละหนึ่งแผ่น
ตัวเองใส่รองเท้าก่อนที่จะเดิน มา
เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปแจกทุกคนนะคะ ทุกคนนั่งที่ เดี๋ยวคุณครูจะติดให้ดูก่อน
ได้เดินได้แต่ต้องใส่รองเท้าก่อนรองเท้าก่อน
หลับตาด้วย แต่ว่าตอนนี้ดูตัวอย่างก่อนลืมตาดูตัวอย่างก่อน
ก็เดิน
อันนี้คือดินสอกี่แท่งคะมองเห็นไหม
รองเท้าก่อน
โอเค คุณครูจะติดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ดีๆใส่ดีๆ
แบบนี้ ต่อไปเลขอะไรคะ โอเค ต่อไปอะไรคะ โอเค อ่ะอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อ อ่ะจับหูจับหู จับหูจับหูจับหู จับหู โรตองจับหูก่อนค่ะ กินขนมไหม
เอาไปด้วยเหรอเอาถือมา
เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่า
ไม่ลากนะลูกมันสกปรก
อืม บอกว่าอะไรดีคะพี่ปาย
ถือถือลงไป แต่ไม่ต้องลากถือไปเฉย มาด้านหลังมาด้านหลัง
เดี๋ยวคุณครูจะให้ยกมือ เดี๋ยวคุณครูนับหนึ่งถึงสาม สาม ตอนนี้ค่ะ ต่อไปเลขอะไรครับ
ไหวพี่ก็ไป
มีสมาธิ มีสมาธิ โอเคครับ
ไม่เขาเดินเล่นอยู่ตรงนี้ไง
ถูกต้อง ถูกไหมคะเพื่อนๆ นี่ครับ ใครจะ เข้าฟังเงียบๆลูก หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นครับ
เดี๋ยวชมเดี๋ยว
มือครับ
ผมว่าเป็นหัว
หยิบครับ เดี๋ยวจะยึดเนาะพี่ปาเนาะ หนึ่งแผ่นค่ะ
พี่เรียนหรือพี่ถ่ายคลิป
ต่อไปครับหนึ่งแผ่นหยิบเลย
พี่ถ่ายคลิปอยู่
คนตอนหยิบค่ะหนึ่งแผ่นแผ่นไหนก็ได้ค่ะ
โอ้ ไม่ได้จะถืออะไร
หนึ่งแผ่นครับ อ่า
ได้เท่าไหร่
ข้อแรกนะคะ เอา ใครได้เสื้อบ้างใครได้เสื้อบ้าง รอออกมาตอบนะคะใครได้เสื้อแถวที่สองนะคะจะเป็นเสื้อ เริ่มต้นที่เลขอะไรใครได้เลขน้อยสุด
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้
ผมเจ็ด
ใครอีก
ผมเก้า
โอเค อ่ะคนแรกเลขอะไรคะ
สาม
โอเคออกมาติดได้เลยครับ คนต่อไปเดินออกมาข้างหน้าเลยนะคะ
ไม่ถอด
ได้ครับ
ไม่ถอด
ต่อไป
ถอดไหม
ต่อไปเราเราเตะเจ็ด เจ็ดตัว โอ้เจ็ดได้เท่าไหร่
มานั่งที่ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะเรียกนะ
เขายังเป็นอะไร
โอเคครับติดเลยครับ
ไอ้นี่ใครไอ้นี่สับปะรดสีโอ้ไอ้
ต้นหนาวต้นหนาวอย่านอกเรื่อง
อ่ะนั่งที่นั่งที่นั่งที่ก่อน
นั่งที่
ไป
นั่งลงฟังครู
บอกเพื่อนด้วยนะคะว่าติดเลขอะไรติดตรงนี้เลยค่ะ ได้เท่าไหร่ครับ ครับ นี่ครับถูกแล้ว อ่ะ สี่สิบเอ็ดแล้วก็อะไรคะคนสุดท้าย สี่สิบเท่าไหร่คะ โอเคเก่งมาก อ่ะต่อไปต่อไปใครยังไม่ติดบ้างคะยกมือยกมือ อ่าเหลือภูมินกับ มาย่า อ่ะสองคนนี้ใครได้เลข อ่ะมาย่าเท่าไหร่คะ ภูมินได้เท่าไหร่คะ ใครได้น้อยกว่ากัน โอเคภูมินมาติดก่อนเลยครับ อ่ะแล้วบอกเพื่อนด้วย มานี่เลยค่ะ มาติดเลยค่ะตรงนี้เลย มาย่ามาค่ะ อันนี้ครูมีติดไปคือเลขสี่สิบเก้าใช่ไหมคะ สี่สิบแปดค่ะ ดูก่อนค่ะเก็บสติ๊กเกอร์ไว้ก่อน
โดนโดนโดน หันหน้าไป
ใครไม่เก็บคุณครูไม่ให้กินขนม
สองอ่ะสี่สิบแปดแล้วก็จะมา
อ่ะเด็กๆช่วยกันตอบสิคะ
นับทีละสอง
โอเคตอบเพื่อนติดไปแล้วสี่สิบแปด ห้าสิบก่อน แล้วก็ห้าสิบ
สอ
โอเค
ง
เลขสุดท้ายเป็นเลขอะไรคะ
ห้าสิบเจ
โอ็เค
ด
เข้าใจกันไหมคะการนับขึ้นของคือมันเป็นยังไง
สอง
เข้าใจไหมคะ
หก
ไหนใครไม่เข้าใจยกมือ โอเคเก่งมากค่ะ
น้ำน้ำ
สำหรับกิจกรรมนี้เด็กๆคิดว่า
เอากล่องนี้ไว้นะ ได้ไม่เกะกะ
มีประโยชน์ยังไงคะที่เรานำมาสองสี่หกแปด
เออวางไว้เนี่ย
รู้ไหม
ได้ไม่เกะกะ
ก็คือจะทำให้เรารู้จำนวนที่มีอยู่เนี่ย เร็วขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะอ่าต่อไปนะคะ เอาอดิศรขึ้นมาอดิศรขึ้นมาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณครูพี่น้ำพี่ปายช่วยแจกนะคะ
ยังไงนั่งอยู่
อย่าเพิ่งทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ อ่านคำชี้แจงให้ฟังว่าคุณครูให้ทำอะไรแก้วสีมากันไหมคะ อ่ะ มีใครยังไม่ได้ไหมคะ อ่ะดูใบงานนะคะดูใบงานอันดับแรกเราเขียนชื่อก่อนแสดงความเป็นเจ้าของก่อนนะคะ เอาเขียนชื่อลงไปตรงนี้เห็นไหมคะด้านล่าง ชื่อนามสกุลด้วยค่ะ เลขที่ด้วยนะตรงนี้ครับ อะไรครับ กดครับ เขียนก่อนคุณครูจะให้เติมตัวเลขที่หายไปในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อเหมือนที่เราทำร้านค้าน้ำข้าวไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่ะดูข้อหนึ่งมีเลขอะไรบ้างคะ
สองสี่หกแปด
อ่ะมีมีแค่เลขหกใช่ไหมต่อไปครูให้เติมกี่กี่จำนวนคะ
สาม
โอเค เริ่มทำได้เลย ครับ
นับทีละสาม
โดนไหม
นับทีละสองสาม
สองเก้า สี่
เพิ่มเท่าไหร่
แล้วก็
เพิ่มมาเท่าไหร่
เป็นหกเจ็ด
สอง
ใช่ครับ
ก็เป็น
ต่อไป
แปด
ห้ามาเจ็ด
เก้าแล้วก็เป็น
ครับรอก่อนครับรอเพื่อนก่อน
เพิ่มเป็น
เพิ่มที่เท่าไหร่ครับ ใช่ครับจำนวนต่อไปจะเป็นอะไรเจ็ดเพิ่มอีกสองเป็นเท่าไหร่
แล้วก็เป็นสิบเอ็ด
เป็นเท่าไหร่คะใช่ครับ ทำได้ไหมคะ อันนี้เลขสามใช่ไหมอันนี้เลขอะไรคะ เพิ่มเพิ่มมาเท่าไหร่จากสามไปห้านับสิคะยกมือขึ้นมายกนิ้วขึ้นมา อ่ะสาม แบบนี้ใช่ไหมสามอันนี้เลขห้าสามแบบนี้
ต่อไป
ครับ หนึ่ง
ก็เจ็ด ไปสี่ เจ็ดสี่ลูกวิชา
เพิ่มมาเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งสอง สอ
โอเคค่ะแล้วก็เพิ่มต่อไปเป็นเลข
ง สี
ดังนั้นเราจะระบายตัวไหนบ้าง
่ สองสี่หกแปดสิบสอง
โอเคลงมือทำเลยค่ะ
เข้าใจไหม
ใครเสร็จแล้วเอามาส่งนะ ระบายสวยๆนะ
ต้ม เอ้ยแดง
ค่อยๆทำ
แปดสี่
อย่างนี้เวลาฝึกสอนคือพี่เลี้ยงเอกอะไรก็ได้เหรอหรือต้องเป็นเอกประถม
ถูกหมดเลยเสร็จก่อนเพื่อนด้วย
สีแดง ไหนโน่
เสร็จยัง เสร็จยังงบ
ถ้าพิมพ์ได้กบกี่ตัวคะ โอเค งั้นครูเก็บใบงานไว้ไปนั่งที่ได้ค่ะ คุณครูจะให้บอก
ส่วนมากน่าจะโรงเรียนใหญ่แล้ว
การนับ
ห้องเรียนมัธยม
ทีละสอง เพิ่มทีละสองหนึ่งข้อว่าเราจะนับอะไรในห้องนี้
มัธยมไม่เคยมีมาเอกประถม
แล้วนับได้เท่าไหร่
ไม่มีมาเลยมีแต่เอกวิทย์เอกคณิต
สาม ข้อ อ่ะเริ่มที่เอาคนละข้อก็ได้เริ่มที่มายาค่ะ
รับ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 หมด
เราจะนับอะไรในห้อง
ฝึกสอนก็รับ
ที่เป็นทีละสองทีละสองนับเพื่อน
แต่ไม่มีมาเออ
นับอะไร
บางคนก็ไม่รู้จักโรงเรียนนี้
อยู่ในห้องนี่มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่แบบไม่เคยมาสังเกตอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักว่ามีโรงเรียนที่นี่
ตอบได้ไหมคะ โอเคแล้วได้ข้างหน้านับได้กี่ตัวนับสิ
ส่วนใหญ่
สอง
เทศบาลหนึ่งอะไร
ได้กี่ตัวคะโอเค เก่งมากเพื่อนๆตบมือให้มาย่าหน่อยค่ะ
อย่างอนุบาลเนี่ยเขารับเยอะ
บัวตอฟังเพื่อนก่อนอ่ะต่อไปคนที่สองกัจจัง
น่าจะเยอะเพราะห้องเขาเยอะ
กัจจังจะนับอะไรคะในห้องนี้
ประถม
เราไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มสองก็ได้เราเริ่มหนึ่งแล้วก็ข้ามไปที่
สามบาท
ใช่ อ่ะนับค่ะนับอะไรดี
ก็อยู่คนละแบบแต่ถ้ามาฝึกโรงเรียนเล็กก็
นับไปที่อ่ะ
จ้า
ไม่ชอบไม่ชอบวุ่นวายก็โรงเรียน
อาจจะเริ่มที่เท่าไหร่คะจะเริ่มนับอะไรคะอ่ะนับเพื่อนแถวไหนเอาข้างหน้าหรือข้างหลังคะ
ข้าง หน้า
โอเคเริ่มเลย
หนึ่งสาม ห้า
กินน้ำไหม
โอเคค่ะเอาเพื่อนตบมือให้นกหน่อยครับ
หมดแล้ว
ไปงานครับอ่าแต่สามคนนี้อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะคุณครูจะถาม ทัพทีมไหม
เจอ
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
บาย